อ่าถ้าเฮาใส่เทคโนโลยีแบบทันสมัยเฮาก็เฮ็ดงานประจำแบบสบายชิวๆแม่นบ่
แม่นครับ
ยามมื้อเช้ามาใส่เวลามาเกี่ยเงียจักสิบห้านาทีนี่สมมุติว่าเลี้ยงหกบ่อผมว่าเอาผมให้ครึ่งชั่วโมงตื่นแต่เช้าจักหน่อยมาให้เงียไปเฮ็ดงานสองโมงผมว่าโอ้สบาย
สบาย
แม่นมัน
<chuckles>
ประชาชนหรือว่าเกษตรกรต้องปรับตัวแล้ว
ครับ
นะครับถ้าเฮามาคิดแบบว่าเลี้ยงแบบเดิมๆแบบเก่าเนี่ยตายอย่างเดียวครับ
ครับ
ถ้าเฮาบ่ปรับตัวฉะนั้นแล้วการเฮ็ดเกษตรนี่ต้องมีการปรับตัวใช้เทคโนโลยี
อืม อันนี้อันว่าหนึ่งบ่ออันเส้นผ่าศูนย์กลางห้าเมตรเท่ากับ
ครับหนึ่งไร่ขุดสาไร่หนึ่งจังสิเลี้ยงปลาได้ซ้ำนี้
<chuckles> โอ
สอ้งพันตัวสามพันตัวนี่
ครับ
จังสิได้ซ้ำนี้เฮาสิไปเฮ็ดได้หยังเปียงที่เฮาแม่นบ่
แม่นครับ
เฮาเอาไว้ถ้าปลูกผักนี่คันสมมุติว่ามีที่อยู่ไร่หนึ่งเอางานหนึ่งนี่เอามาเฮ็ดสาปลาบ่อลอยนี่ผมว่างานหนึ่งนี่มันสิได้ฮอดแปดสิบบ่อคันสมมุติว่าสินพันกลางเอาจักสี่เมตรนี่
ครับ ครับ
ได้ฮอดสิบบ่ออีกสามงานอีกงานหนึ่งปลูกผัก
อืม ครับ
นะครับอีกงานหนึ่งเป็นหม่องอยู่หม่องอาศัยเอาอีกงานหนึ่งเฮ็ดปศุสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดมันสิไปใส่เนาะ
<chuckles> ครับ
ชีวิตชิวๆสบายๆมันอยู่กับวิธีคิด
อื ม ครับ
นะครับการเฮ็ดเกษตรถ้าบ่มีความรู้ไปบ่รอดเด้ซุมื้อ
แม่นครับแม่น
มีคนอยากเฮ็ดคือผมหลายอยู่เพราะว่าผมเฮ็ดเกษตรเชิงรุกแบบผสมผสานบางคนก็เฮ็ดแล้วก็อ่าว่าไปบ่ได้ท้อท้อใจถ้าผู้เฮ็ดแล้วประสบผลสำเร็จนี่เขาก็เจอมาหลายด้านคือกันเขาแก้ไขปัญหาปัญหานี่มีไว้ให้แก้บ่แม่นมีไว้ให้ท้อแท้
บาดนี้บ่อขนาดอันเส้นผ่าศูนย์กลางห้าเมตรใส่ปลาได้จักตัวครับ
รอบนี้ผมลองใส่ สองพัน ตัว
สองพันตัว
ครับแต่ว่ารอบต่อไปผมเบิ่งแล้วการเลี้ยงการเจริญเติบโตนี่ผมสิใส่ฮอด สามพัน ตัวได้
ใส่ได้สามพันตัวเลย
แม่นเลี้ยงบ่อดินนี่ถ้าเอาตามหลักวิชาการของกรมประมงนี่
ครับ
หนึ่งไร่ในการเลี้ยงปลาประมาณเดียวกันเนี่ยขนาดเดียวกันเนี่ยต้องใส่หนึ่งไร่
ครับ หนึ่งไร่
แต่ว่าเฮาใส่แค่เนี่ย
<laughs>
<laughs> ผมว่ามันตอบโจทย์
ครับ
แม่นบ่
ย่นจากหนึ่งไร่
แม่น
มาเหลือเส้นผ่าศูนย์กลางห้าเมตร
แม่น
โอ้โห
เลี้ยงปลาได้ถ้าเฮาแบบว่าบริหารจัดการดีๆเนาะปลาเฮาก็สิใหญ่เร็วเด้
ครับ
สมมติว่าโอ้ยคลองสักว่าเนาะพ่อใหญ่คลองเปิดออกอ่าหนึ่งในสามข่อยเอาสมมติว่าสามในสี่นี่ข่อยออกเอาออกครึ่งนึงว่าซั่นผมว่าปลาหังสิใหญ่เร็วครับเพราะว่ามันมีการถ่ายเทน้ำครึ่งต่อครึ่งนะครับอันนี้ผมเว้าเพื่อคนที่ว่าอาจจะเจาะบาดาลเลี้ยง
อืม ครับ อื
หรือว่าเลี้ยงอยู่ข้างบ้านอยู่ข้างเรือนนะครับ
ม ครับ
ซ้ำนี่ก็อยู่ได้แล้ว
แต่ว่าที่สำคัญเราต้องมีน้ำหมุนเวียนให้เขานำ
ครับมันต้องมีน้ำขยับแบบนี้น้ำเพราะว่าน้ำแบบนี้หนึ่งเป็นการเติมอากาศให้กับปลาน้ำเพราะว่าเห็นบ่น้ำมันก็สิไหลตัวลงเนาะ
ครับ
มันก็ทำให้ น้ำนี่มี
เป็นฟอง
ฟองอากาศนะครับสองเลี้ยงแบบนี้แบบบ่อวงกลมนี่ทำให้น้ำนี่เนาะน้ำสิหมุนนี่เลี้ยวเบิ่งนี่นี่เปิดแล้วไงน้ำนี่หมุนวน
อืม
แม้ถ้าเขาปิดไว้นี่มันสิวนอยู่ประมาณสักสิบนาทีพวกนี้น้ำมันก็สิหมุน
ให้น้ำมันหมุนเป็นวงกลม
การขับเคลื่อนของน้ำมันสิหมุนวนอยู่ตลอดมันเถอะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
ครับผมข้องซักอ่าพ่อใหญ่ข้องข้องซักโคช่วยเนาะ
ครับ
พิกัดหมองนี้ก็คือบ้านหินลาดตำบลแวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ
มหาสารคามเฮาเนี่ยเนาะครับเนาะบ่อนี่เฮาเฮ็ดมาจากอีหยังครับนี่
บ่อนี่นะครับบ่อนี่เฮ็ดมาจากเมทัลชีสเนาะ
ครับ
คันภาษาบ้านๆเฮาเอิ้นว่าสันไทยหาซื้อบ่ยากเพราะว่าทุกจังหวัดเนาะก็สิมีทุกบ้านทุกมื้อนี่มีแต่มุงสันไทยเนาะ
โอ้ ครับ ครับ ครับผม
ไปให้เพิ่นออกแบบให้นะครับว่า
เฮาสิเอาความกว้างตัวไหนไปบอกเขาเลย
ไปบอกเลยนะครับอยากได้ความกว้างสามเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางนี่เนาะ
ครับ
สามเมตรหรือว่าสี่เมตรห้าเมตรที่ข้างหลังผมนี่เส้นผ่าศูนย์กลางห้าเมตร
ห้าเมตร
ความสูงของสันไทยเฮานี่ก็สิอยู่ประมาณแปดสิบเนาะ
แปดสิบมันเป็นมาตรฐานของมันอยู่แล้วเนาะ
มาตรฐานของมันอยู่แล้ว
บ่อนี่ต่อหนึ่งบ่อห้าเมตรนี่ใส่งบหลายปานใดครับ
ใส่งบของผมนี่ประมาณ หกพัน นะครับ หกพันกว่าบาท
หกพันบ่ออย่างเดียวนี่หมายถึงว่าเฮ็ดเป็นบ่อที่สามารถเลี้ยงปลาได้นี่หกพันบาท
ครับ ครับ
เอาเดี๋ยวเอาปลามาปล่อยกับคาปลาอีก
ครับค่าปลาอีก
อืมเฉพาะคาบ่อเด้อพี่น้องเด้อไอ้เป็นเฮ็ดหกพันบาทได้ประมาณนี้เลยล่ะ
แต่มันขึ้นอยู่กับว่าความหนาของพื้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเขาเอาความหนาๆมาตรฐาน <laughs> มันก็สิแพงไปอีกจริงๆแล้วนี่ตัวนี้มันบ่ได้แพงนี่ตัวนี้ผมซื้อจำได้ว่าบ่ถึง สองพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สามารถเลี้ยงปลาแบบสบายแล้วก็ถือว่าลดต้นทุนกว่าเฮาสิมาเฮ็ดแบบเก่าเนาะพี่น้องเคยเลี้ยงแบบเก่าเนาะก็สิไปเทปูนแล้วก็สิเอาอิฐมาก่อมาฉาบโอ้เสียเวลาดูอันนี้คันบ่คิดเวลาว่าเลี้ยงเทพื้นนะครับมือนึงนี่สองคนนี่สามารถเฮ็ดได้ สี่ถึงห้าบ่อนะครับติดตั้งครับแบบ
บัดนี้ยามเฮาเอามาจอดกันนี่เอาอีหยังจอด
เวลาเฮาสิจอดเนาะเขามันก็สิมีไอ้ซิลิโคนเนี่ยก่อนเฮาสิเอาประกบกันอย่างนี้เนาะ
ครับ
อ่าส่วนประกบเนี่ยผมสิจงไว้ประมาณยี่สิบห้าเส้นเนาะประกบกันนี่
ทาบกันนะ
ทาบกันไว้นี่เฮาเอาซิลิโคนยิงใส่เข้าก่อนตรงปลายมันเนาะเราปลายเรากลายเราก็กลางขอบอีกเนาะพอมันประกบกันจังซี่เนาะเฮายิงทางในก่อนแล้วเฮาก็เอาแปะกัน
ครับ อืม ครับ
แปะกันแล้วเฮาก็เอาสกรูยิงนะครับคันพี่น้องเบิ่งสิเห็นว่าเห็นบ่ลักลักลักตัวนั้นคือเฮายิงจากข้างใน
ครับ
พอยิงจากข้างในไปแล้วบัดนี้หายมันไปเจอกับไม้อยู่ข้างนอกเนาะมันสิยึดกันแน่นดีส่วนทางในก็สิมีผ้ากาวอีกอีกแบบนึงผ้ากาวกันซึมกันน้ำเนาะตรงห้อยห้อยจอดมันข้างในเนี่ยมันก็สิมีร่องอยู่ข้างในจังซี่เนาะเนี่ยมาตรงจังซี่มันสิมีตรงไหมเอาผ้ากาว
เอา ครับ ครับ ผ่ากาว
ไปผ้ากาวเขาเอิ้น
น้ำร้านอุปกรณ์ก่อสร้างก็มี
น้ำ ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างมีเป็นเขาเอิ้นผ้ากาวมันสิมีสีขาวสีดำ
โอ้
คล้ายๆกับกาวขี้หมานั่นล่ะ
นึกออกแล้วที่เขาอันลอกออกเอาแปะทั้งอัน
ถูก
หลังคาก็ได้น่ะ
แม่นถูกต้องแล้วอันนี้เขา
ที่มันเหนียวๆน่ะ
อ่าเหนียวเหนียวนึบๆนั่นแหละนั่นแหละมาติดอยู่ของมัน
ครับ บัดนี้พื้นเด้ครับอันเฮาเอามาตั้งแล้วก็เทคอนกรีตทับเลยติฮึ่งนี่
พื้นนี่เขาเทพื้นก่อนนี่เขาเทพื้นปุ๊บอยู่นี่เทพื้นมือนึงเนาะ
ครับ
เทพื้นไว้มือนึงมือรุ่นจังเอาสันไทยเนี่ยเอามาประกอบดิเนาะแต่ว่าเขาก็เอาสกรูยิงกับไอ้ตีนมันไว้นะยึดลงไว้
ครับ เต็กตีนไว้
เด็กตีนไว้จังหน่อย
ครับ
นั่นแหละเราก็โป้จังหน่อยนี่นี่เขาก็จะโป้ข้างในข้างในบ่ต้องโป้หลายแต่ว่าโป้ข้างนอกก็ซ้ำนี่บ่หาแต่ยาหลาย
อืม เอาปูนโอบคางเลยมันเถอะ
แม่นอบข้างนิดเดียวมันก็อยู่แล้วแต่ว่าข้อสำคัญนี่อ่าเฮาเทพื้นเนาะกันซึมยากันซึม
อยู่เลย อ๋อพวกแลงโก้พวกอีหยังจังซี่บ่
เออมันมีน้ำยากันซึมเฮาเทปูนทั่วไปแหละแต่ว่าคันเฮาสั่งรถซีแพ็กก็เขามันมีน้ำยาอยู่แล้ว
ครับ มันนี่มันสามารถรับน้ำหนักของปริมาตรของน้ำได้บ่บ่บ่แตกบ่หยัง
บ่แตกก็อยู่นี่เฮ็ดมาก็บ่แตกเนี่ย <laughs> เอ่อเฮ็ดมานี่เขาปีสองปีสอง
จักปีแล้วครับนี่นี่ เขาปีที่สองแล้ว
อ่าถ้าบ่อแบบนี้นะครับเขาเอิ้นว่าอ่าบ่อลอยเนาะบ่อลอย
ครับ
อ่าบ่อลอยของผมนี่สามารถเลี้ยงได้แบบสองระบบอ่าระบบใหม่ๆอุ่นๆอยู่นี่เนาะกำลังฮิตกันแบบไบโอฟอก
ครับ ไบโอฟอก
ครับไบโอฟอกก็คือการเลี้ยงแบบใส่จุลินทรีย์มาสลายขี้ปลาโดยบ่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำดู
โอ
อ่ารอบนึงนี่สมมติว่าเขาเลี้ยงสามเดือนนี่อ่าบ่ต้องเปลี่ยนน้ำก็ได้ถ้าเลี้ยงแบบไบโอฟอกนะครับเฮาแค่ว่าขนาดมันบกเฮาก็เติมน้ำเข้าไปแต่ว่าวิธีการเฮาต้องเติมจุลินทรีย์แล้วก็ใส่อ่าระบบอ่าเติมอากาศลงไปเติมอากาศมันก็สิทำให้น้ำนี่อ่าขยับตัวอยู่ตลอด
้ ครับ โอ้ ครับ ครับ
เนาะบุบบับบุบบับเนาะมันก็สิเพราะว่าเฮาไอ้เติมอากาศลงไปในน้ำเนาะน้ำมันก็สิบุ่นเนาะบุบบับบุบบับเนาะเฮ็ดให้ปลานี่ใหญ่ไวแบบนั้นนะครับใหญ่ไว
อืมครับผมครับ
แต่ว่าข้อเสียมันก็คือค่าไฟถ้าเฮาเฮ็ดแบบใช้พลังงานแสงนี่ผมว่าโอเคเลยระบบนี้นะครับตอบโจทย์
ใส่พลังงานแสงอาทิตย์
ตอบโจทย์แน่นอนแต่ว่าต้นทุนที่แรกมันอาจจะสูงแน่เพราะว่าระบบไบโอฟอกนี่มันก็สิอ่าเป็นระบบที่ว่าเซ็นเซอร์หมดนะครับถ้าถ้าเลี้ยงแบบเต็มรูปแบบนะครับเซ็นเซอร์เรื่องว่าน้ำค่าของน้ำวัดค่า
ครับ
พี อี ค่า พี เอช ของน้ำนะครับว่าน้ำเฮามันเสียจั่งใดนะครับเขาก็มันก็สิเติมพวกไอ้กากน้ำตาลลงไปถ้ามันเสียน้ำเสียมันก็สิเติมกากน้ำตาลเติมปูนขาวนี่ครับเพิ่นก็สิตั้งไว้
อืมครับ เป็นอัตโนมัติ
อัตโนมัติเลยแบบที่สองนี่แบบผมเลี้ยงอยู่นี่เขาเอิ้นว่าแบบน้ำหมุนเวียนแล้วแบบนี้มันก็สิดีสำหรับแบบบ้านๆเฮาเนาะผู้ที่จังผมนี่อ่าน้ำผมบ่อึดนะครับน้ำผมบ่อึดแต่ผมก็สิเปิดน้ำออกซุมื้อหดผักนะครับว่าเปิดถิ่มนี่เปิดไปหดผักซุมื้อแล้วผมก็สิเติมเข้าทุกมื้อ
อืม ครับ
นะครับอ่าหลักการของมันนี่ของผมผมก็สิหนึ่งในสามเนาะอ่าหนึ่งในสามนี่ผมสิเปิดออกอ่าส่วนหนึ่งนะครับเหลือไว้สองส่วนผมก็สิเติมเข้าอีก
ครับ อื
นะครับแต่ละมื้อนะครับทำให้น้ำนี่บ่เสียแล้วน้ำก็ได้
ม
หมุนเวียนทุกมื้อ
คือเขาต้องการเอาปุ๋ยจากน้ำไปหดผักน้ำ
ถูกต้องครับ
ประโยชน์เป็นต่อๆกันไป
แม่นประโยชน์คือเฮาเฮ็ดเฮาต้องคิดให้มันครบวงจรนะ
อันนี้คือหนึ่งในวงจรที่เขาที่เฮ็ดเกษตรแบบนั้น
แม่นเกษตรเชิงรุกเฮาต้องเฮ็ดแบบนี้เฮาต้องพยายามเฮ็ดให้มันครบวงจรทุกอย่างอยู่นี่นี่ผมสิเฮ็ดแบบครบวงจรทุกอย่างแม่นเลี้ยงเป็ดผมก็ต้องเอาขี้เป็ดมาให้ปลาเนาะ
ครับ ครับ
เพื่อให้มันครบวงจรเลี้ยงไก่ผมก็เอาขี้ไก่มาให้ปลา
ครับ
นะเพื่อให้มันใช้ประโยชน์ร่วมกันได้
เขาเลี้ยงปลาเนี่ยเขาปล่อยลงไปตั้งแต่เอาลูกมันลงปล่อยนี่โดนมันไดครับเขาจังได้จับไข่
ถ้าปลาดุกเลี้ยงมาตรฐานมันผมว่าร้อยมื้อจับได้
รอยมือจับได้
แต่ว่ามันมีแต่อยู่ขึ้นกับว่าเฮาสิใช้อาหารแบบใด
อืมครับ
เฮาสิย่นระยะเวลาว่าเฮาสิให้เวลาสั้นหรือว่าสิให้เวลายาวผมเคยลองเบิ่งตอนที่เฮ็ดบ่อใหม่ๆแต่ว่าผมบ่ลงหลายตอนนั้นผมลงแค่พันตัวเนาะ
ครับ
ก็เลยว่าอยากเลี้ยงระยะสั้นลองเบิ่งผมใส่อาหารเกรดสูงๆไหมอ่าสามสิบสองโปรตีน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ปรากฏว่าเลี้ยงได้สองเดือนกับสิบมื้อจับได้เลย
โอ้สองเดือนซื้อมือได้จับปลาเลยมันเถอะ
แม่นครับ จับได้เลย
โอ
แต่ว่ามันหนักเรื่องเอ่อค่าอาหารแต่ว่าขันมาเว้าเรื่องระยะเวลาต่อรอบต่อหยังคุ้มผมว่า
้ ค่าอาหารอืม ครับ
รอบต่อมามาเลี้ยงแบบอ้าวลองลดลงเบิ่งว่าเฮาก็ลองอาหารเนาะมันมีหลายยี่ห้อลองเบิ่งยี่ห้อนี้ก็น่าจังซี่นะ
ครับ ครับ
อ่าต้นทุนมันก็สิถูกลงจักหน่อยนะครับ
อืม
มันอยู่กับพี่น้องว่าพี่น้องสิมักว่าแบบยวดจาดขายได้เร็วได้เงินหมุนไวหรือว่าสิเอาระยะเวลาไปเรื่อยๆ
ครับ อืม
ก็ขายได้คือกัน
ครับ
นะครับโอเคคือกันแบบนี้นะครับ
ถึงว่าจังซี่นี่เหมาะกับเกษตรกรช่องบ่อแม่วิถีเกษตรกับพาท่านผู้ชมนะครับมาเบิ่งอ่าไอเพิ่นเลี้ยงปลาในระบบนี้แล้วก็เพิ่นเฮ็ดเกษตรหมุนเวียนนี่แหละนะครับผมอ่าถ้าเกิดมีคนท่านผู้ชม เอฟ ซี ช่องบ่อแม่วิถีเกษตรนี่อยากมาเบิ่งบ่อเก่งกับตาอยากมาเบิ่งระบบที่เจ้าสร้างนี่มาได้บ่ครับ
ได้ครับอ่า
เดินทางมาได้ที่ใดครับผม
อ่าพิกัดบ่งนี้คืออ่าบ้านหินลาดหมู่สองตำบลเวียงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
หรือว่าสิโทรมาสอบถามมากินกาแฟกับพ่อใหญ่คองได้นะครับ
ครับ
อ่าเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเก้าห้า แปดศูนย์เก้าเก้า
อ
นะครับยินืดี
ม ครับ
นะครับอ่ามานะครับพบปะพูดคุยกันสายเกษตรนำกัน
ยินดี
<laughs>
<laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ช่องบ่อแม่วิถีเกษตรก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่พาท่านผู้ชมมาเบิ่งอ่าเกษตรแบบหมุนเวียนนะครับ ผมก็สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ